วันแล้วเด้
<laughs>
สองวันแล้วบ่ฮะ
สวัสดี เอฟ ซีทุกท่านนะคะ
สองวันแล้วมัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเบลพารวยนะ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านพ่อบางนะคะ พ่อบางนักคำนวณที่แม่นที่สุดในหมู่บ้านนี้นะคะ ผู้ใดบ่รู้จักพ่อบางเป็นไปบ่ได้ค่ะ
บาล่อมบาล่อมมาตามมามาเที่ยวเขาวัน
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อมื้อนี้นัดพ่อบางไว้ กับมาหาสวยเนี่ยล่ะมันมันหนาวโพดแม่พ่อแต่เช้าก็เลยบ่คันมา อาผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ สวัสดีค่ะห้าคนนะคะ เดี๋ยวรอพ่อบางก่อนจะรอพ่อบางสักครู่ก่อน พูดนะทุกคนมื้อแลงมากินอิหยังบุเขา
พอตะบอก
เขาอั่นเห็น โพสต์ลงในหยังแล้ว
เป็นกินครอบครัวบ่
เห็นแต่แวบๆเบิ่งบ่ทันดอกค่าไลฟ์สดอยู่ข้าวปุ้นมั้งมันว่าเฮ็ดข้าวปุ้นเนาะ
เนี่ยขอบคุณกินไก่บ่มี อืม
อาผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะมื้อนี้มาอยู่ที่บ้านพ่อบางเด้อค่ะ ตามนัดตามสัญญาว่าเราสิมาตามแนวทางพ่อบาง หลังจากที่ไม่ได้ตาม สองสาม งวดนี่ล่ะค่ะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ยากเกี่ยวข้าวว่าซั่นพ่อบางเราก็บ่ได้เฮ็ดนำก็เลยอ่ะพักพักซะก่อนเพราะว่าช่วงนั้นมัน หลุดน่ะนะค่ะบอกตรงๆว่าช่วงนั้นรู้สึกว่ามันสิหลุดนะก็เลยอ่ะถือว่าเป็นการพักพักยกไปก่อนเกี่ยวข้าวไปบัดนี้สิมาเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เด้บัดนี้สำหรับพ่อบาง ว่าขออีกครั้งดังอีกหนขออีกครั้งดังอีกหน
อันแค่มือนี้ได้มือนึงก็สิเหลืออีกห้าวัน
สี่สิบสี่คนดูนะคะ
ลงไปแล้ว สูยองอีหยังว่า
เอาผ้ากันพร้อมไปนี่ไลฟ์สดเลยดิ คือว่าไลฟ์ เดี๋ยวไลฟ์สดดิ
บ่ได้เฮ็ดปกหรือบ่ได้ไลฟ์
เอา คือบ่เฮ็ด
พ่อบาง
อากาศเย็นค่ะอากาศเย็นมึง
สดพ่อบางเด่นตองอ่ะโอ้ เดี๋ยวรอเรื่องสองโปเลย
เอาสองโปเลยบ่
สองโปเลย บ่เห็นกันโดนเด้
อ่ะ
มันเข่าเด้มันมันเข่า
โอ้ย
เลขเลข มันก็งวดว่าหันบ่ถือไป
บ่เข่าอ่ะ
ไปเข้า อิหยังวะเลขดับไปคือคู่ดับมันน่ะ
ลองโพดซะก่อน มันสิขึ้นสีเขียวให้บ่
พวกมันเนี่ย นั่งหม่องเก่านี่ล่ะ
นั่งหมองเก้านี่ละ
นั่งนี่ละ
<laughs> หม่องมันมันนี่เลย
กระท่อมน้อย คอยรักเนี่ย
บ่ถืองวดว่าหันล่ะงวด
มันบางหันบ่เข่าติ
มันเขามันไปเขาตัวดับนะ โอ้ยดับก็ดับครับ
งวดเจ็ดแปดนะเข่าบ่แปดเก้านะ
แปดเก้าโอ้ยเขางามเมียงได้
โอ้ยเนาะเสียดายเด้เนาะ
งวดหกหนึ่งก็ได้อยู่งวดหกหนึ่งได้สองหมื่น
เนี่ย
โอ้ย
บ่เข่าคือได้อยู่
มัน มันบ่ถือตัวตัด
โอ้
คันคัดให้เขาเจ้าก็ยังเขา บ่บ่บ่ให้เขานะ
เออ
ก็ไปเขา
มานี่เอาสุดเต็มบ่สุดใหญ่บ่มันเลยเข่ามันจังไหน
งวดนี้
งวดบางคานที่ว่าได้น่ะ
งวดงวด มันไปถือชุดใหญ่
เอาดังๆเด้อพ่อ เอาดังๆพ่อบ่ค่อยได้ยินแหม่ช่วงนี้ หูบ่ค่อยดี
เต้
<laughs>
หูแว่วช่วงนี้หูแว่ว
มันอากาศหนาวหูอื้อแม่พ่อ
มันได้กินข้าวไหม้ใส่หญ้าเต็มซ่องหน้าเต็มตู้รูเนาะ
อ่ะ
ช่วงสุดท้ายเลยตอน
พวกผู้ชายเนาะ
จบเลย
ม่วนเดียวจบพ่อมื้อนี้นะ
แม่น
ไก่แล้วเด้
เออเอาเอาเอา
ขออีกครั้งดังอีกหนนะคะพ่อ
กันงวดงวดนี้มีมีมีชุดล่าง
เอา ดัง ๆ เลยพ่อก็ต้อง
มีชุดเต็ม
เดี๋ยวไปสิเขียนให้
เต็มล่างก็มีเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิสิสิบอกบอก
จ้า
ของพ่อบนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่าแม่นบ่จ้า
เอาคือเก่าคือเก่า งวดนี้งวดนี้คือเก่าบนล่างคือเก่า
แยก
บนไปล่างเยอะแยกแล้ว
แต่ว่าบางที่บ่ได้มาหาพ่อนี่ มันก็เข้าก็ถือกมาตลอดแม่นบ่จ้าพ่อ
เขางวดไอ้อิหยังงวด
เก้าแปดบ่
เอองวดเก้าแปดน่ะ
อ่า
กับอิหยังก็แปดเจ็ดบ่ตัวหนึง
อ่า
นั่นละมันไปเขาล็อกเดียวกัน
ล่างแปดเจ็ด
เออ เขาล็อกเดียวกัน
มาทั้งหมดทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างน่ะ
โอ้
เขาล็อกเดียวกัน
ได้สองหมื่นเลยบ่พ่อ
งวดนั้นได้สองหมื่นงวดนั้น
เฮาผันบ่ได้มาตามเนาะ
งวดแปดเก้างวดแปดเก้าได้หมื่นเดียว งวดหกหนึ่งยังได้สองหมื่น
โอ้แสดงว่าถือทุกงวดตอนนี้บ่ได้มาตาม
บ่งวดว่างหันล่ะ งวดว่างหันกับงวดที่เจ็ดนั่นล่ะที่ที่ที่บ่ได้เงินเลย
ค่ะ
สองงวดนั่นล่ะ งวดหลังหกสี่นะสี่หกนะหกสี่นะ บ่ได้งวดนั้นมันมันไปตัดเลขเลยบ่
บ่เข้าติ
แม่นบัดนี้เราเอา เอาแขนๆแล้วเนาะ
เอาแคนๆโลด
เอาตัวแขนๆเลยเด้
เอาแคนแคน
เออๆเอาตัวแขนๆเลยงวดนี้
นี่ละมักแคนๆนี่ละ
<laughs> มาแขนๆ
จ้า เอาแคนๆโลด
เอาอันนี้หวัดดีพี่น้องบ่เอาไป
เอาหวัดดีแน่ค่ะหวัด
หวัดดีตัว
เอาหวัดดีครับ
ดีแน่จ้า
สวัสดีค่ะพ่อบาง
บ่ทันได้ทักทายกันเลยเนาะ
<laughs>
บ่เห็นกันหลายงวดจักงวดละเหรอที่บ่เห็นกันสามอยู่ดิเนาะ
เออ สองถึงสามนี่ล่ะ
สองสามงวดนี่
เนาะ
สอง
ประมาณ
ล่ะช่วงนั้น
สามงวด
นี้ล่ะเนาะ
ก็ยากเกี่ยวข้าวนำมายามใดก็บ่พ้อจักเที่ย
มาอยู่ดิ
มาตลอด
ได้ยินข่าวโยมบ่ได้อยู่บ้านแหม
อ้าว
มีแต่
บ่แม่นว่าอุ้ยบ่เข้าเลยบ่มาดิพ่อมาบ่เจอจักเที่ย
เออ
เที่ยวนั่นก็มาว่าพ่อไปหนองหานเนาะ
อื้อ
อืม
บัดนี้รอบนั้นก็มาอีกบ่อยู่
ไปสุรินทร์แหน่ไปสระบุรีแหน่จักว่าจักมื้อจักว่าจักนั่นเลยเลยบ่ค่อย
มาทีมใหญ่ที่มือไปหนองหานน่ะ
ก็เลยเอ้าดวงดวงบ่สมพงษ์นะช่วงนั้นเพิ่นสมพงษ์แล้วบัดนี้
มา เออเอาๆๆแล้ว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 มื้อวานมื้อก่อน
ทั้งแล้วเขาแล้วน้ำ
ห
นั่นล่ะ
จ้ะ
มานบ่
ฮะ
หมานเขาบ่ปีนี้
แล้วแล้วเขาก็กว้างอยู่รอบมัน <laughs> แม่นเบิดล่ะเขาน้ำท่วมดอก
ขายหมดบ่ ขายหมดเด้
บ่บ่ทันได้ขายอยู่ ราคาข้าวมันถูก
อืม
เลยบ่ทันได้ขาย
อืมอ่ะ
เอางวดนี้เอาแคนแคนเจ๋งๆเด้อพ่อบาง
บัดนี้เราเรา เอาเอาตัวนี้แขนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
โตแคนแคนเลย
มา
บนนี่สิมีอยู่มีอยู่ห้าคู่นึงเด้
โอ้ใช่
หาคู่
ห้าคู่หนึ่ง
ไว้สด
ค่ะ
ล่างก็สิห้าคู่
โอ้
คือกัน
แนวตั้งแนวนอนนี่
อ่ะล่างห้าคู่บนห้าคู่เนาะบัดนี้เนาะ
ชุดบนชุดล่างแยกเนาะ
ค่ะ ชุดบนห้า
เจ้าแนวนอนหรือแนวตั้งนี่
เอาแขนๆนะครับบัดนี้นี่
บนวิ่ง
เราเราเราหน้าที่
ไม่สุดนะ
บนนี้สิมีห้าศูนย์ตัวหนึ่ง
บนห้าศูนย์
ห้าศูนย์ครับ แล้วก็ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ตัวร่องห้าสอง
ห้าสอง
ห้าสองครับตัวร่อง
วิ่งห้าบ่พ่อ
วิ่งห้าตัวนี้มือนี้งวดนี้วิ่งห้า
จ้า
บนเนาะ
คือว่าหาครูคือมีซีหนึ่งพ่อ
ฮะบ่หาสี่สี่งวดที่แล้วแล้วงวดงวดมันออกมาแล้ว
โอ้บ่เอามันบ่
อันนี้งวดใหม่ดิ
จ้าสามตัวมีบ่พ่อ
อันสามตัวนี้บ่ได้เนาะงวดนี้เนาะ
โอเคเอาแต่สองตัวก็พ่อ
เฮาเฮาบ่เอาสามตัวเนาะเอาสองตัวมันเข้าแล้วก็โอเคละ
เอามีแต่บนอย่างเดียวอะ
<laughs> เออแล้ววันนี้ล่างนี้เอาเขียนไว้ก่อนเด้อ
จ้ะ
เอาคิดคนละหนาบ่
ล่างมี มีแปดหก
ล่าง
แปดหกแล้วก็สี่เก้า
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
แปดหก
สี่เก้า
สี่เก้า
จ้า
แล้วก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดหก
เจ็ดหก
แปดเก้า
แปดเก้า
มีเท่านี้แหละ
วิ่ง
วิ่งวันนี้นี่คือวิ่ง วิ่งวิ่งหก
ข้างล่าง
วิ่งล่าง
วิ่งล่างเด้
หกตัวเดียว
จ้า
วิ่งล่างวิ่งล่างอ่า
วะจ้า หกตัวเดียวเนาะ
หกกับเก้านี่แหละสองอันนี่แหละ
เอาสองอันบ่
แต่เน้นไปที่หกละ
อืม
เน้นไปที่หกเด้อล่องเก่าเด้อวิ่งเด้อล่างเด้อ
หกลองเก้า
ครับ
โตมัก พิเศษได้พอวงกลมจ้า
วงกลมนี้บนนี้ ห้าศูนย์ ห้าแปด แล้วก็ห้าหนึ่ง กลมสาม
ล่าง
ล่าง แปดหก
แปดหกกับ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แล้วก็สี่ เก้า
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
สี่คู่
สบายดอก
สี่หกนั่นตัวหนึ่ง
ที่หก
อืมที่หกล่างหรือบน
สี่หก สี่หกล่างเลย
แสดงว่าล่างมีหกหาง
มีหกหางบ่
จ้า
เดี๋ยวนับมันกัน หกหางบ่ หกหางนี่คือตัดแปดเก้าแล้วแล้วสินะ แปดเก้านี่ไม่เอาเด้อท่าน
อืมมันได้เขียนแล้ว
เอา เออเอาเขียนแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
หกคู่หกหาง
อ่าหกหาง หกหางนี่ก็อยู่คือ คืออยู่ในวงกลมมันละที่ว่าตัวตัวเน้นมันเนาะ
ค่ะ จ้า
เอาตัวเน้นมันตัวในวงกลมนะล่าง บนก็คือกัน เอ่อตัวที่เฮาบอกกลมไว้ก็คือตัวร่องมันเนาะ
ด้วย เห็นอยู่
ครับอันนี้บนกับล่างนี่มันกับ เป็นสูตรไปสูตรมันอยู่หรอกมันมันเป็นอันของไฟของมันอยู่
ค่ะ
แต่ว่ามักอีหลีแล้ววันนี้พูดถึงว่าตัวตัวตัวมักเนาะไว้บางเรามักได้บาทเนี่ยมักคักอีหลีก็คือ
ตรงมา
มีห้าศูนย์กับห้าแปด
ห้าศูนย์กับห้าแปดมักสุด
ต้องไปเจ็ดกล้องเนาะ
ครับมักสุดๆอ่ะมีสองคู่เนาะแน่นๆอีหลีนี่ก็คือสองคู่นี่แหละ
โอ้
บนแม่นบ่จ้า
บนครับบนบนบน ล่างก็คือมีตัวแน่นๆอีหลีก็คือมี คู่แปดหก กับเก้าเจ็ด
ๆเจ็ดเก้าพ่อ
เจ็ดเก้าเออเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า สองคู่คือกัน ที่ตัวแน่นๆนั่นน่ะ
แน่นๆบนสองคู่ล่างสองคู่
มักตัวแน่นๆเนาะ
อันแน่นๆ
ครับ ครับครับ
จ้า
แล้วที่มีชุด ฝากไว้ก็คือ อ่าล่างชุดเต็ม งวดนี้ได้ตารางเด้อชุดเต็มเด้อ
ชุดเต็มล่างบ่
ชุดเต็มล่าง อ่าชุดเต็มล่างกับชุดเต็มบนนี่แล้วก็มีมีมีเบิดอยู่
อืม
แต่ว่าคือเด่นเด่นอีหลีเด็ดอีหลีคือเดี๋ยวนี้งวดนี้ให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 ้เป็นเป็นชุดล่างนะ ชุดล่างแน่นๆเลยนะด้านชุด <laughs> ชุดล่าง
เอา อันว่างหันบ่แน่นบ่อันนี้แน่นๆเต็มเอียดบ่
เอาชุดล่างแน่นๆคือเอาเอาเต็มเลย
เต็มจักหางพ่อ จักหาง
เต็มเอียดบาดนี่
อ่าเอาเต็มเลยมีอยู่สี่สามสิบสองสิบสองคู่
อันนี้ชุดเต็มแม่นบ่อยากฟัง
อ๋อชุดเต็มล่าง
ครับครับครับ
ชุดเต็มว่าชุดเต็มนี่ ถ้าซื้อในนี่ถูกแน่นอนบ่พ่อ
โอเคครับนี่
อ่ะ
ว่าจั่งใดเกาะ
อ่ามั่นใจได้นะครับเลขล่างเนาะ
ว่าจั่งใดเกาะค่ะ
สิบสิบสิบสองชุดนี่เนาะ ล่างสิบสองชุดนี่คือชุดเต็มของล่าง ระบาดนี่เขาต้อง เขาต้องซื้อเบิดเลยต้องต้องเล่นเบิดคู่ตัว
อืม
มั่นใจมันว่าค่ะซื้อในนี่หมดทุกตัวนี่
เพราะว่ามั่นใจมั่นใจครับมั่นใจอันนี้มั่นใจล่าง
ถูกแน่นอน
คือจะให้เจ้าชุดเต็มล่างเด้อชุดชุดเต็มบนสิบ่ให้งวดนี้นะ
ค่ะ
สิให้เจ้าชุดเต็มล่างเอา
เราให้ชุดเต็มแล้วก็ชุดคัด
หมายถึง ถ้าซื้อในชุดเต็มล่างสิบสองหางนี่ถูกแน่นอน
ครับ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  ครับครับครับ
การันตีได้เลยแม่นบ่คะพ่อ
ถือว่าการันตีได้นะครับ
อ
อ่า
อืม
ืม
อืม
เนาะล่าง
อ้าว
มีตัวใดแน่ค่ะ
แล้วก็
ชุดเต็ม
ก็มีมี เอ่อ มีเจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
แล้วก็มีแปดหก
แปดหก
แปดเก้า
แปดเก้า
เก้าหก
เก้าหก
เก้าเก้า
เก้าเก้า
หกหก
ฮะ
หกหก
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 เก้าหก
เก้าหกไปแล้ว
หกอ่าเก้าหกได้แล้วบ่
จ้า
มันจะเป็นหกเก้าแล้วมั้งนี่ อ้าวคันคันได้แล้วบ่ต้องเอาได้อเพราะว่ามันได้ได้คู่มาแล้วเนาะ
เก้าหกหก
จ้า
โอเคครับ
เก้าเขาก็กลับเอา
ครับแล้วก็เก้าห้า
เก้าห้า
หกห้า
หกห้า
เออเก้าสี่หกสี่
เก้าสี่ หกสี่
ครับเบิดตัวนี้ อันนี้ชุดล่าง
แต่ว่าคันเก้าหกคันสิกลับหกเก้าอีกบ่เขียนอยู่บ่
บางให้ไปเอฟซี
เออคันเฮา
กลับบ่
คันเฮาบ่กลับ
ให้กลับบ่นี่ พ่อบางกลับบ่นี่
หืม
สิบสองคู่สองสิบสองหางนี่
คือกะกลับน้ำแน่เราไป
อืม
เพื่อความมั่นใจเนาะคือคือเฮาเอาแต่คู่คู่ที่จับชุดมันได้
จ้า
เนี่ยเนี่ยนี่แหละ
ล่างชุดเต็มล่างอย่างเดียว
ครับล่างอย่างเดียว เราเฮาบ่มักเป่าเฮาก็ ตัดออกไป
ชุดเต็ม แต่ว่าเน้นๆตัวใดมีเน้นให้บ่พอหรือว่าแบบใด
อ่ะ คือเน้นก็คือแปดหกคือเก่า
จ้า
อ่าแปดหกแล้วก็ เอ่อเจ็ดเก้า
ค่ะ
เจ็ดหก
ชุดเต็ม
เก้าสี่หกสี่ก็อยู่ ชุดเก่าหั่นล่ะคือซุ่มเน้นๆคือเก่าแล้วก็ตัดออกจากนี้ล่ะ
แต่แต่ว่าพ่อแห่งอยากฝากให้เบิ่งชุดเต็มไว้
แมนแมนแมนก็คือให้
ว่ามันแน่น
เพื่อเพื่อ
ให้
เอฟ ซี บ่มักตัวที่พ่อเน้นให้
ครับ ครับครับครับ
อ๋อ
ก็คือเฮามักคู่ใดที่ว่าเฮาไปเบิ่งใส่ข้อมูลของเจ้าของแล้วแล้วว่า อืมมันมันมันเข้ากันตัวใด
จ้า
เออเฮาจังไปเน้นเอาก็อยู่ในชุดนี้แหล้วเนาะ
แต่ว่าคัน
ชุดล่างเนาะ ตัวนี้ก็ ก็คือถือว่าโอเคนะ
จ้ะ
ไปอ่า
ก็จั่งใดเอาโชว์ชุดเต็มล่างก่อน
เอาเอาชุดเต็มก่อน
ครับ
อะ
ล่างชุดเต็ม
อันนี้อันนี้ชุดเต็มนะ
โชว์ชุดเต็มล่างก่อนนะคะ
ชุดเต็มล่างก่อนนะ
อันนี้จะเป็นชุดเต็มล่าง
ซื้อในนี้ยังไงก็ถูกว่าซั่นเพิ่นว่าชุดเต็มล่างชุดนี้
เก้าสิบสิบเอ็ดที่ตัดเก้าหกออกบ่
เก้าหกออกเก้าหกมีอยู่แต่ว่าบ่ได้เขียนตัวกลับหกเก้าจ้ะ
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคจะพี่ตัดเราเบิดพุ่นละซึ่งเก้าหกเก้าละ
อืม
แต่ว่าคือเอาเต็มให้ก่อน
เอาอยู่บ่
จ้ะชุดเต็ม
เออ
อ่ะชุดเต็มล่างเนาะ
ชุดเต็มล่าง
อ้าวเอาพี่น้องเมืองเด้อบัดนี้เด้อ
คัน
มันใกล้เคียง
แอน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 กระดาษจังสิพอ
อ่ะ
ทางนี้บ่ต้อง
เออนี่แหละ
ใกล้เคียงใกล้เคียงตัวใด
อืม
คัน
หรือว่ามันเข้ากับ
หยิบอยู่ในนี่จั่งใดก็ถูก
ล่างเด้อครับเด้อเน้นเน้นไว้ล่างล่างอย่างเดียว
อันนี้คือล่างอย่างเดียว ชุดเต็ม สิบสองคู่สิบสองหาง
คุณผู้ชมสิว่าคือหลาย เอ้าก็ฟังแต่ชื่อชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มแต่ว่านี่ล่างอย่างเดียวเด้อค่ะบ่ต้องไปเล่นบน แล้วคุณพ่อเลาก็มั่นใจว่ามันถูกแน่นอนถ้าซื้ออยู่ในนี้ อยากให้ซื้อทุกโต แต่ว่าถ้างบน้อยก็เลือกเอาก็ได้นั่นก็แล้วแต่ดวงบัดนี้
ครับ ครับครับครับ อ่า
เรามีชุดคัดให้อยู่
ครับ
ชุดคัด
ถ้า เอ่อ ถ้าให้คัดเอาก็คือไปเมืองอยู่ในชุดชุดที่คัดแล้ว
อ่าเดี๋ยว
อันนี้คือชุดเต็มเด้อครับ เด้อพี่น้องเอฟ
เดี๋ยวให้เบิ่งชุด
ซี
ชุดเต็มทั้งบนทั้งล่างบ่นี่
คัดอีกทีหนึ่ง ล่าง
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 อย่างเดียว
บ่ครับล่างอย่างเดียวนะครับ
อย่างเดียว
เด้อล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
อ่ะอันนี้
อ่ะ ต่อไปชุด
เอาอันชุดคัดล่างเด้บัดนี้พ่อ
ชุดคัดล่างเปิดขึ้นจ้ะ
หน้านั่นละพ่อ
กระดาษอยู่
หน้าจ้าหน้าสุดท้ายเออนั่นแหละนั่นละจ้า
อยู่ไหนนี่ปะ ชุดล่างเนาะ อ๋อเดี๋ยวนะ
นั่นละ
อ่ะวันนี้
อ่าวังหนึ่งชุดเต็มไปแล้ว
เอาบัดนี้ว่างที่แล้วเนาะมึงชุดเต็มแล้วบัดนี้มามึงชุดคัดแล้วบัดนี้
นี่อันนี้
อ่านี่
อ่ะชุด
คือคัด
ชุดคัดชุดงบน้อย
คัดล่างเนาะ
เฮาเฮ็ดชัดเจนบ่ต้องห่วงบ่งงดอก
งบน้อย ตัวงบน้อย ก็บ่หลายตัวหรอกครับกับพ่อพ่อนั่นอยู่
ชุดคัดล่างเด้อพี่น้องนะ
ครับชุดคัดล่างเนาะ
อันนี้ คัดให้แล้วอันนี้
อ่า คัดให้แล้วนี่มี
คัดไหนแล้วตัวมัก
นี่
ตัวมักก็คือวงกลมไว้นี่ละว่า
แต่ว่าคัน
ตัวนี้เน้นให้
แน่นๆอีหลีก็คือระบายสีให้
ครับ
สองคู่
อันนี้คือล่างเขาเนาะ
ค่ะ
บัดนี้มาเมืองชุดชุดคัดบนบัดนี้
อ่ะ
อ่ะได้เดี๋ยวน้อยเนาะ
ค่ะ
จ้า
อ่าวันนี้มาเบิ่ง
อ่าชุดคัดบน
บน
ชุดคัดบน
โอ้คืองามถึงเงือเลขแม่
อืม
อืม
<laughs> งามเลขเจ้าของแล้ว
มักแห้งบ่
อืมโอเค
มักเลขเจ้าของแล้วบาดนี้
ว้าว
อ้าว ชุดคัดบน
สี่คู่
โอ้แห่งสี่คู่หนึ่งตัวนี้
โอ้แข็งนี่หลี
ครับมีสี่หาง
สี่คู่สี่หางหนึ่งตัวนี้
บนอย่างเดียว
ครับบนอย่างเดียวครับ
บนอย่างเดียว หาศูนย์ หาแปดหาหนึ่งหาสอง
เอาพี่น้องมักตัวใดก็เมืองเอาเด้อครับเด้อ
อืม
ดวงไปดวงมันอยู่หรอกแนวนี่
บนอย่างเดียว
<laughs> แต่ว่าก็ถือว่าคัดมานี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ
โอ้ยหาศูนย์หาหนึ่งหาสองหาแปดโอ้ยมันคือ
อ่ะ ครับ มักมักมักตัวใดก็
ต่ำใจแท้เนาะบัด
อ่าเมืองเมืองเลือกเอาเด้อครับเด้อ
เราเห็นแล้วยังเรายังงามเนาะ
ครับ
อืม
โอ้คืองามแต่เนาะว่าซั่นงามตัวใดพอพ่อบาง ตัวใดงามกว่าหมู่อยู่หั่น
อืม โอ้ยมักห้าศูนย์นี่แล้วงามก็งัวเออห้าศูนย์กับห้าแปดวันนี้ให้ให้ให้เรียนหาที่หาไปก่อนเนาะ
นั่น
บนเนาะครับ เอาว่ามันสิเป็นยังไงมันสิมาบ่งวดนี้มันสิมาบ่คือเลขก็บ่หลายตัวดอกเขาก็เลือกตัวเลนเอาคันดวงดีเขาก็สิห่วยสิบ่ใครแน่อยู่
ได้เงินใช้ปีใหม่พุ่นแหล้ว
ครับ
เนาะ
งวดนี้เอาหลายปานใดพ่องวดนี้คิดว่า
ครับเอา มาอ่ะเห็นแล้วเนาะนี่เนาะ
อ้าวพ่อคิดว่าสิซื้อหลายปานใดงวดนี้
วันนี้เบิดไปแล้วสามพันกว่าบาท
ซื้อแล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ซื้อแล้วเด้
เออ
เดี๋ยวที่เอาให้เมืองดอก แต่ว่าไอ้ให้ให้เมืองแต่ไอ้อ่าทีมงานเนาะ
สามพัน
ค่ะ
เบิ่งล่ะ
คูณสามพัน
อ่ะอ่ะเมืองเมืองเมือง
โอ้ยสามพันคูณสามพันบาทดิ
โอเคเนาะ
บนอย่างเดียวนี่บ่
บนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียว
สามพันคูณสามพันเลย
อ่าถ้ามักคู่ใดแล้วก็เฮาก็พยายามไปหาเมืองเมืองอ่าหลักร้อยใส่อ่าหลายๆอาจารย์ก็สิมีอยู่ดอก แต่ว่างวดนี้ผมบ่มีหลักร้อยให้
อืม
เพราะว่าเวลาก็ก็บ่บ่บ่ใครมีเวลาเฮ็ดปานใดนะมันติด
ค่ะ
เนี่ย
งานหลายโพด
เดี๋ยวค่ะเอาพ่อเบิ่งชุดล่างอีกล่างล่างชุดคัดอีกไหมคะ
ครับเอาดูดูชุดล่าง ชุดล่างคัดก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
เมื่อกี้มันเห็นแบบเดียวนึง
ชุดล่าง คัดเมืองไปแล้วแล้วรอบหนึงแต่ว่าก็มาเมืองรอบที่สองเฮา
อืม
อ้าวชุดล่างคัดเด้อพี่น้องนี่
เพื่อว่าหาลางคนก็สิบ่ทันได้เมืองได้เห็นเนาะ
อ๋อชุดคัดล่างนะคะ
เบิ้งให้เต็มเต็มไปเลย
หลังจากบ่พ้อกันหลายหลายหลายงวดแล้วเด้
ครับ
จ้ะ
อ่ะวันนี้ก็มีโอกาส ก็ได้มาเฮ็ดให้เมืองอ๋อเชียงเมืองเนาะ
ชุดล่างคัดพ่อบาง
สิได้หมานมีเงินใช้ปีใหม่แน่เนาะ
นี่ชุดล่างคัดได้อพี่น้องนี่ครับ
ครับ ชุดล่างคัดเด้อ
อืม
ชุดล่างคัด
ว่าเนี่ย
ชุดคัดล่าง
มักจะได้ให้พี่น้องไปคัดอีกรอบนึงก็ได้ฮะเพื่อว่ามันสิมีความมั่นใจหลายขึ้นกว่าเก่าเออลงทุนไปก็ก็มีเปอร์เซ็นต์แน่นอนเห็นว่าก็ได้
เอาต่อไปชุดบน
เอา ชุดเต็ม
ครับผม
เอามาทางนี้ก่อนนะจ้ะ
ดูชุดเต็มก่อนเนาะบัดนี้เนาะ
เอาให้เราย่าน
ทางนี้บ่ทันได้
เอาได้ตั้งที่เกิด
นอนเนาะ
อืม
เอา เอฟ ซี เห็นแล้วมันบ่จ้าอันนี้เป็นเลขคำนวณเด้อค่ะ
อืม
เลขคำนวณ
โอเคค่ะ
พ่อบางแล้วบ่ฝันดอก
โอเคค่ะ
จากละหัดเสียเล่าฝัน
โอเคนะ
บ่เอาเอาเขาเอาชุดเต็ม
ก็ไปดูชุดเต็มล่างครับ
ชุดเต็มล่างจ้าพ่อบาง
สิได้ลงหันลงเวทีตัวเบิ่งมันครบ
ชุดเต็มล่าง
ชุดเต็ม
อ่า
ชุด
เต็ม
เดี๋ยว
เต็ม
ล่างเนาะ
พ่อ เว้าให้ก่อนอย่าเพิ่งโซ่พ่อ
อ่ะ
พ่อเว้าให้ก่อนอย่าเพิ่งโซ่เว้าว่าอ้าวว่านี่ซื้อนี่นี่จังไดก็ถูกเด้อล่างอย่างเดียว
ชุดเต็ม
เบิ่งให้เบิ่งให้เว้าให้เว้าให้แหน่พ่อ
อืม เอาชุดล่างครับ บัดนี้กัน ผู้มักอีหลีก็ซื้อในนี่เลยครับนี่เต็มเต็มๆเลย ทุกโตว่าอย่างให้ตัดดอกครับว่าอย่างให้ตัดดอกให้เล่นทุกโตเลย
ชุดเต็มแม่นบ่พ่อบาง
อันนี้เน้นไปทั้งล่างอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
อ่ะล่างอย่างเดียวบ่หลายดอก
ซื้อในนี่ถูกบ่พ่อ
ฮะ
ซื้อในนี่ถูกบ่จ้ะ
ซื้ออยู่ซื้อในนี่เบิดชูตัวนี่เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ
อืม
อันนี้เพื่อความมั่นใจ
อืม ค่ะ
ถือว่า
ชุดเต็มล่าง
การันตีให้ได้พร้อมคุณละไป
ค่ะ
เออ
อันนี้เฉพาะล่างเฮาเด้อเฮาอย่าไปอ่าบนจะจังไปว่าอีกเส้นหนึง
ค่ะ
อันนี้เป็นชุดล่างเต็ม
ครับ
มือมือเออ
ๆนะครับ
นั่นละ
ก็คือพ่อมั่นใจล่างแม่นบ่งวดนี้ค่ะ
เอา ครับผมมั่นใจหลายก็คือล่างนี่ล่ะก็จังว่าสิบ่ให้ชุดเต็มบน ให้แต่ชุดเต็มล่างซื้อในนี่นี่
ค่ะ
อืม
เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ
ค่ะ
อ่าผู้ใดสีลงทุนจังใดก็ก็ลงทุนอยู่อยู่บ่บ่หลายดอกแค่สิบเอ็ด
บน
สิบเอ็ดคู่บ่นี่ล่ะสิบเอ็ดสิบสองคู่นี่ล่ะอยู่ประมาณนี่ล่ะ
ครับนี่คือชุดเต็มล่างเนาะ
นะครับอันนี้คือชุดเต็มล่าง อืม
เอาต่อไปเป็นชุด
พอละ
มันคือหลายเที่ยแท้
บนไหม
มันหลายรอบแล้ว
อืม
บนให้แล้วดิล่ะเราให้เรายกหลายเที่ยหรอ
วนไป
บ่
อืม
อืมพอแล้ว
ครับ อ๋ออันนี้
เริ่มจะบ่
อ๋อมันสิโซ่โดนโพดว่าเอาลงก่อนจ้ะ
เออ อ่ะ
หา เอฟ ซี เห็นครบแล้วเนาะจ้ะผู้ใดมาบ่ทันก็เบิ่งย้อนหลังเอา
ครับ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 อืมมึงย้อนหลังเอาก็ได้ดอก
บ่ยากดอก
อันนี้ก็คือ
โซ่หลายรอบแล้วโอ้ยลอตเตอรี่
กลมไว้ย่างดีพุ่นเนาะ
เอาลอตเตอรี่
มาถึกเว้ยค่ะร้อน
เออกลมไว้ย่างดีพุ่นน่ะ
ลอตเตอรี่ก็มาพอดีเลย
ตกมากก็ได้โอ้ยงามอีหลีเด้เลยงวดนี้
หือว่าจั่งใดก็พ่อ
อันใดงามเดี๋ยวนี้คือความฮ้อนน้ำอันใดงามอัน
ฮะ เอา
บ่ต้องโซ่ดูบอกเว้า
ใด
ฮะ
เว้าดูจ้ะว่าโตใดเดี๋ยวนี้มักโตใดที่สุด
อ่าตัวใดเตี๋ย
อืม
แปดหกแปดหกกับเจ็ดเก้าฮะแปดหกกับเจ็ดเก้าเก้าสี่เก้าสี่คือเก้าหกนี่ล่ะนี่ล่ะอยู่ประมาณนี่ล่ะ
ล่างบ่พ่อ
ล่างล่างล่างครับล่าง
ตัวใดก่อนล่างพ่อบาง
อ๋อเจ็ดหกครับเจ็ดหกเจ็ดเก้าแปดหกนี่มีสามคู่นี่ที่เน้นๆไหนเด้ออยู่ในชุดล่างเด้อ
เจ็ดหกเจ็ดเก้าแปดหก
อืม
เออที่แล้วนี่ก็ชุดชุดเต็มเนาะ
ล่างเน้นๆแม่นบ่
ครับครับเออเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ
เปอร์เซ็นต์สูง
เอาเอาเอา
เปอร์เซ็นต์สูง
ชุดเต็ม
หนีจากพ่อบางเราที่บัดนี้เห็นลอตเตอรี่
หมดและไปบ้านนี่
เออ
คอยเบิ้งสิ
ชุดบน
อะ
เจ้าอันใด
ชุด
โอ
เล่าอีก
บนเต็ม
เค ขอบคุณ เอฟ ซี มาก ๆ เดี๋ยวลงหานลงเวทีก่อน
ครับอืม
เดี๋ยวผู้ใดบ่ทันเบิ่งย้อนหลังด้วยจ้า ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้สวัสดีทางไลฟ์สดก่อน